เจ้าของโครงการเริ่มเห็นว่าชักโครกมีปัญหา ในโครงการนี้มีชักโครกมีปัญหา 20% ไหม ทำโดยผู้รับเหมาเจ้านี้แปลว่าปัญหาอยู่ที่ผู้รับเหมาหรือเปล่าผู้รับเหมาติดตั้งไม่ดีหรือเปล่าเขาจะประเมินผู้รับเหมาได้คราวหน้าไม่ใช้ผู้รับเหมาเจ้านี้ปรากฏว่า ถ้าอีกกรณีหนึ่งปัญหาที่ชักโครกแต่ว่าเป็นหมดเลยผู้รับเหมาเลยไม่ว่าใครจะติดตั้งมีปัญหา ปัญหาของ งานบ้านหลังนี้คือผู้ผลิตชักโครกหรือเปล่าการติดตั้งไม่ดีหรือเปล่า fitting ไม่ถูกหรือเปล่า เขาเก็บข้อมูลพวกนี้ส่งต่อไปให้ช่างด้วยช่างก็จะประเมินว่าใช้เวลากี่วันถึงจะเข้ามาซ่อมอีก7วันเข้ามาซ่อมนะเจ้าของบ้าน happy รู้นี่ว่าความเคลื่อนไหวเป็นยังไง พอซ่อมเสร็จแล้วรับประกันอีกกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยครับข้อมูลมันเริ่มเป็นดิจิตอลมากขึ้น ทุกคนมีข้อมูลของตัวเองรู้ว่าตัวเองจะต้องพัฒนาในส่วนไหนเจ้าของโครงการรู้ว่าผลิตภัณฑ์ไหนดีเหมาะกับโครงการผู้รับเหมารู้ว่าทำยังไงดีใช่ไหมครับผู้ออกแบบรู้ว่าทำยังไงดี ทั้งหมดมันเกิดจากการที่เราเริ่มมี information เป็นพื้นฐาน นะครับ นั้นฟังดูแบบโห vision ดูเป็นทฤษฎีวิชาการมากมาดู สไตล์ลูกทุ่งบ้าง จริงๆแล้ววันนี้ผู้รับเหมาแบบพวกเราครับ ก็จะมีคำถามในใจเสมอเวลาผมมาพูดหน้าห้องอย่างเงี้ยผมว่าพี่ๆก็กำลังคิดตามผมอยู่บางทีก็น่าสนใจน้องๆมาบอกว่าน่าจะใช้ได้ แต่มันก็มีคำถามโผล่ขึ้นมาว่า แต่ก่อนไม่เคยจำเป็นต้องมีเนี่ยซอฟต์แวร์พวกนี้ก็อยู่กันได้ก็อยู่กันมาเป็น10 ปีแล้วที่บ้านผมก็ทำก่อสร้างกันมาตั้งนานไม่เห็นจะต้องมีซอฟต์แวร์อะไรมี Excel ก็ดีแล้วโอเค ทำไมต้องเปลี่ยน ก็เดี๋ยวผมก็ตอบคำถามที่หลังเนาะคำถามถัดไปก็คือหน้างานยุ่งจะตายจะเอาเวลาที่ไหนมาเรียนรู้ระบบมีใครมันจะมานั่งทำออนไลน์มาเล่นอินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลานะครับ หน้างานเราก็จะบอกว่ายากโอ้โหซอฟต์แวร์อะไรมันใช้งานยากใช้ไม่เป็น สุดท้ายต้องซื้อซอฟต์แวร์ต้องซื้อระบบอะไรใช้เงินลงทุนมากมายขนาดไหนนี่คือคำถามที่มักจะเกิดกับผู้รับเหมาที่เราไปเจอมานะครับ Builk ตั้งใจจะมาตอบปัญหานี้ให้ได้ครบทั้ง4ข้อนะครับเรื่องที่1มันยังจำเป็นไหมเรื่อง IT ผมว่าวันนี้หลายๆคนเข้าใจอยู่แล้วมันเป็นความจำเป็นเพราะโลกมันเปลี่ยนไปเรามีความเสี่ยงมากมายครับเราทำงานวันนี้ได้งานมาปั๊บสัญญา2ปีค่าของค่าแรงขึ้นไปไม่รู้เท่าไหร่ แล้วเรา control ไม่ได้มันเป็นสิ่งที่เรา control ไม่ได้แต่อย่างน้อยคุณควรจะมี information อยู่ต้องมีระบบในการติดตามมันอยู่คู่แข่งก็มากขึ้นราคาก็ห้ำหั่นกันน่าดูของก็แพงขึ้นปัจจัยรอบตัวครับรุมเร้าทำให้ธุรกิจรับเหมามีความท้าทาย เพราะฉะนั้นคุณต้องหาเครื่องมือมาช่วยจัดการความท้าทายตรงนี้นะครับลดความเสี่ยง Builk ต้องการจะเป็นเครื่องมือที่มาช่วยลดความเสี่ยงมันคงไม่ได้เป็นเครื่องมือพิเศษอะไรนะครับแต่ว่ามันช่วยได้ ต่อมาหน้างานยุ่งใช่ไหม Builk เป็นระบบที่ flexible มาก ถ้ายุ่งแค่ไหนก็ทำแค่นั้น Builk ไม่ได้บังคับให้คุณต้องทำทุกสิ่งอย่างที่เราออกแบบไว้ ถ้าวันนี้บริษัทเรามีคนแค่ 2-3 คนยุ่งมากทำได้แค่นี้ก็ทำแค่นี้ทำคร่าวๆหยาบๆโคตรหยาบเลยหยาบได้ที่สุดเท่าที่คุณคิดได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าหยาบที่สุดเป็นยังไงและละเอียดที่สุดเป็นยังไงนะครับ ผมเข้าใจเพราะผมเคยยุ่งมากขนาดนั้นมาก่อน แล้วพอถ้ามันดีขึ้นเวลามันไม่ยุ่งแล้วเนี่ยผมก็อยากทำให้มันละเอียด มันก็เลยรองรับตั้งแต่หยาบที่สุดจนถึงละเอียดได้นะครับสุดท้ายยากไหม ข้อ 3คำถามคือยากไหม นั่งโปรแกรมเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นคนไทยใช้อ่านภาษาไทยได้ เล่น Facebook พอได้ ใช้ Builk ได้ชัวร์ๆง่ายมาก โอเค แล้วก็ต้องเสียเงินไหมเมื่อกี้ตอบไปหลายรอบแล้วว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ฟรี 100% ไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทเดียวนะครับ แล้วเมื่อไหร่จะเริ่มล่ะ โอเค มาฟังผมพูดวันนี้ อาจจะตื่นเต้นอยากจะทำก็ แต่ช่วงนี้งานเยอะ งานเยอะจังเลยไม่มีเวลาทำผมเจอผู้รับเหมามาหลายกลุ่มครับ กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มที่บอกว่า ช่วงนี้งานเยอะ แต่ว่าอยากลอง ตั้งโปรเจกต์ทดลองมาสักโปรเจกต์หนึ่งมีงานเล็ก ๆ ตัวหนึ่งมาทำตัวอย่างทดสอบกันดู ถ้าใช้ได้จะขยายไปใช้โครงการอื่น มีคนแบบนี้เหมือนกัน กับอีกคนกลุ่มหนึ่งช่วงนี้งานน้อย ไม่มีงานแต่ว่าไม่ก็อยากจะหาระบบมาให้ลูกน้องทำงานเป็นระบบเวลาวันหลังพอมีงานเยอะปั๊บจะได้เข้ารูปเข้ารอยนะครับทำงานได้ คนที่ใช้บิวเนี่ยมีทั้งสองกลุ่มครับ วันนี้ผมไม่รู้ว่าพวกเราเป็นงานเยอะหรืองานน้อยนะน่าจะงานเยอะดูหน้าตายิ้มยิ้มกันคงแปลว่างานดี อยากจะใช้เมื่อไหร่ก็ใช้เถอะครับ โปรแกรมพวกนี้ อยู่ที่ผู้บริหารกลับไปดีดนิ้วแป๊บเดียวตบโต๊ะ2ทีก็บอกว่าจะใช้ก็ใช้ได้ หรือพี่จะบอกว่าไม่ใช้ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าทีนี้จะเรื่องการเอาไปใช้เนี่ยมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงครับ change คือคำสำคัญสำหรับผม การเอาซอฟต์แวร์ไปใช้สักทีนึงมันคือการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร ซึ่งเป็นความท้าทายของสำหรับทุกคนครับ ไม่ว่าองค์กรเราเป็นบริษัทอะไรก็แล้วแต่ พอมีความคิดที่จะเปลี่ยนปั๊บมันเกิดความท้าทายเกิดขึ้นมา กราฟนี้เป็นกราฟการบริหารการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรเป็นทฤษฎีเลยนะครับ เรียกว่า organizational change management กราฟแนวตั้งนี้เป็นขวัญและกำลังใจผมให้ดูนี่คือขวัญและกำลังใจของพนักงานในบริษัท กราฟแนวนอนนี่เป็นเวลาที่ผ่านไป เวลาช่วงต่างๆ ช่วงแรกสมมุติว่าวันนี้เดินกลับไปบอกพนักงานที่ออฟฟิศว่าเฮ้ยวันนี้เราเปลี่ยน AutoCAD กันเถอะบริษัทเราเคยใช้ AutoCAD มาก่อนเปลี่ยนไปเป็น CAD จีนกันช่วงนี้ น้อง draftsman ก็จะเริ่มรู้สึกว่า ไม่อยากเปลี่ยนนะพี่คำสั่งเดิมกด C กด D แล้วมันทำงานได้ดี วันนี้จะเปลี่ยนผมทำไม คนจะเริ่มต่อต้านการเปลี่ยนแปลงเสมอ ไม่มีใครชอบการเปลี่ยนแปลง แค่ไปบอกเนี่ยเมื่อกี้ยกตัวอย่าง AutoCAD นะ แต่ถ้าไม่ยกตัวอย่างว่าวันนี้มาฟังเรื่องบิวแล้วอยากจะกลับไปบอกน้องที่ออฟฟิศว่าเฮ้ยเลิกใช้ Excel เถอะวันนี้พี่มีระบบใหม่ที่ดีกว่า แน่นอนครับน้องที่ออฟฟิศจะต้องบอกว่าพี่ Excel เนี่ยมันสุดยอดเลยนะ ดีนะเก็บนู่นเก็บนี่ได้ คนจะเริ่มปฏิเสธก่อน แล้วก็พอลองใช้ไปแล้วพอพี่บังคับให้เขาใช้ปั๊บเขาก็จะเริ่มต่อต้านโอ้มันไม่ดีเลยอ่ะมันไม่อินเทอร์เน็ตมันใช้ไม่ได้ มันต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่น เขาจะเริ่มต่อต้าน เริ่มฝืนใจที่มากที่สุด แต่ว่าตรงนี้มันเหมือนเหวครับ มันเหมือนเหวของการเปลี่ยนแปลง บางบริษัทไม่สามารถจะข้ามผ่านเหวนี้ไปได้ก็ตกไปนะครับ บางบริษัททำให้คนเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงมีประโยชน์ คนเริ่มคุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลง มนุษย์นะครับมันปรับตัวได้ พอปรับตัวได้ ชินได้ประโยชน์เห็นประโยชน์มากขึ้น เขาจะกลายไปเป็นคนใช้ระบบ แล้วทำ report ทำอะไรอย่างเงี้ยให้คุณได้ การเปลี่ยนแปลงพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรอบใหม่หลายๆรอบก็ตามนะครับ อยากจะให้เข้าใจว่า บริษัทเราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ทีนี้ผลวันนี้ผมจะมาแชร์ว่า ในฐานะที่ผมเป็น change agent ผมเป็นคนที่เอาการเปลี่ยนแปลงไปสู่บริษัทมาเป็นร้อยๆบริษัทแล้วเนี่ย ผมมีเคล็ดลับยังไง แล้วก็คนที่ success มีแนวคิดยังไง ในการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมสรุปมา 5 ข้อครับง่ายๆ 5 ขั้นตอนสำหรับการเอาระบบไปเปลี่ยนแปลงที่บริษัทนะครับ ขั้นที่ 1เริ่มจากเราต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าวันนี้บริษัทเราเป็นบริษัท รับเหมาโอเคแน่นอนทุกคนเป็นรับเหมา ความชำนาญอยู่ที่บริษัท ความชำนาญของบริษัทคืออะไร เมื่อกี้ที่ยกมือถามกัน เราเป็นผู้รับเหมางานถนน เราเป็นผู้รับเหมางานบ้าน งานโรงงาน งานราชการ งานอาคารพาณิชย์อะไรก็แล้วแต่ รู้จักความชำนาญของตัวเอง รู้จัก staff เราเองก่อน เรามี staff กี่คนจำได้อยู่เนาะ มี 5 คน แต่ละคนมีฟังก์ชันยังไงบ้าง organization เป็นยังไงบ้าง เราเป็นบริษัทขนาดเล็กครับ มีข้อจำกัดยังไงบ้าง เรามานั่งสรุปข้อจำกัดของบริษัทเราก่อน บริษัทเรามีออฟฟิศอยู่ที่ชลบุรี รับงานอยู่ที่เชียงใหม่ เรามีการควบคุมต้น มีการควบคุมหน้างานแบบไหนนะครับหนึ่งรู้จักตัวเองก่อน ซึ่งผมว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วขั้นตอนที่ 1ไม่มีปัญหา ขั้นตอนที่ 2 นี่เองที่อยากจะให้นั่งทำแบบเป็นจริงเป็นจังหน่อย ก็คือกำหนดหลักกิโลที่ศูนย์ครับ zero milestone เหมือนกับเวลาเรากำลังจะออกวิ่งเนาะคุณก็ต้องรู้ว่านี่คือจุดที่เราออกสตาร์ท zero milestone เมื่อกี้ผมเล่าประเด็นของผมให้ฟังก็คือว่า zero milestone ของผมก็คือว่าแต่ก่อน ปัจจุบันนี้เล่าเป็นปัจจุบันแล้วกัน ตอนนี้ผมจะปิดต้นทุนปิดงบรายเดือนเนี่ยผมปิดไม่ได้มาก่อน อยากจะปิดนะ อยากจะรู้ว่าสิ้นเดือนนี้ผลประกอบการเป็นเท่าไหร่ ปิดไม่ได้ ผมใช้เวลา 7 วัน ขอให้คนมานั่งทำ report รวบรวมเอกสารให้ผม รวบรวมตัวเลขให้ผม ผมใช้เวลา 7 วัน พอได้ report มาปั๊บ report แม่งไม่ถูกอีก ฝ่ายบัญชีกับฝ่ายหน้างานได้ตัวเลขไม่ตรงกัน นั่นคือสถานะปัจจุบันของผมคุณลองไปดูแล้วกันครับว่าวันนี้สถานการณ์บริษัทเป็นยังไง หลักกิโลที่ศูนย์ของบริษัทคุณเป็นยังไง บางคนอาจจะมี report อยู่แล้วบริษัทเราทำ report ได้แล้วดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้รายละเอียด หรือบางคนรู้รายละเอียดแล้วแต่ผิดแบบผมนะครับ หรือบางคนไม่เคยดูมาก่อนเลย นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ Zero Milestone กำหนด จุดออกสตาร์ทของคุณเองก่อน แล้วอยากจะไปที่ไหนล่ะ ไปเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมมา อยากจะ เครื่องมือไม่จำเป็นต้องใช้ซอฟต์แวร์ก็ได้ ซอฟต์แวร์เป็นแค่ทางเลือกหนึ่งครับ คุณอาจจะใช้ Excel อีกไฟล์หนึ่งก็ได้ไปคิด Excel มาใหม่ template ใหม่มา อาจจะใช้งานได้ดีก็ได้สำหรับองค์กรคุณ หรือว่าจะใช้ Builk ก็ได้ เพราะ Builk เป็นเครื่องมือที่ 3,000 บริษัทได้ใช้มาแล้ว แล้วก็บอกว่ามัน work นะครับ หรือว่าจะใช้แค่นโยบายก็ได้ มันอาจจะเป็นแค่นโยบายบางอย่างที่คุณประกาศออกไป แล้วองค์กรเปลี่ยนแปลงก็ได้ แต่เคล็ดลับที่ผมอยากจะบอกก็คือให้ทำทีละเรื่องครับ scope ทีละเรื่อง อย่าไปทำทุกอย่างหลายเรื่องพร้อมกัน เราเคยไปช่วยวางระบบ แล้วผู้บริหารธุรกิจรับเหมาขนาดใหญ่บอกว่าโอ้ยอยากจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะ อยากจะเปลี่ยนบัญชีการเงินด้วย อยากจะมีระบบที่ดี จัดซื้อควบคุมต้นทุน สต็อกทำอย่างนี้พร้อมกัน 5 อย่าง 6 อย่าง ไม่เคย success ผมบอกได้เลยว่าต่อให้เทพขนาดไหน แล้วคิดว่าจะเล็งผลเลิศทุกๆด้านพร้อมๆกันเนี่ยไม่เคย success ครับ ผมเลยแนะนำทุกคนว่าให้ทำทีละเรื่อง ถ้าวันนี้คิดว่าปัญหาของบริษัทเราคือการควบคุมต้นทุนทำเรื่องการควบคุมต้นทุนซะ ถ้าวันนี้ปัญหาของบริษัทเราคือการจัดซื้อรั่วไหล การจัดซื้อแล้วจ่ายเงินซ้ำซ้อนอะไรก็แล้วแต่ ทำเรื่องนี้ซะทำระบบจัดซื้อให้มันดี ปัญหาคือ store ทำเรื่อง store อย่าทำทุกอย่างพร้อมกันนะครับ ค่อยๆไล่ไปมันดีกว่าที่คุณ ทำหลายอย่างแล้วล้มทุกอย่าง เคล็ดลับข้อสุดท้ายครับข้อ 5 คือทุกอย่างที่ทำไปแล้วพอเราโฟกัสทีละอย่าง แล้วก็วัดผลมันทีละอย่าง เทียบกับ zero milestone เมื่อกี้ จุดออกสตาร์ทเราวันนั้น บอกว่าไม่เคยได้ report มาก่อนเลย พอเริ่มเอาระบบจัดซื้อไปใช้ปั๊บฝ่ายจัดซื้อดู report ได้ เก็บข้อมูลได้ทุกอย่าง ค้นหาข้อมูลได้ วัดผลแล้วก็ เอาผลเนี้ยเล่าให้คนทำงานฟังนะครับลองนึกถึงไอ้กราฟความขวัญและกำลังใจเมื่อกี้นะ ตอนนี้มันคือช่วงต่ำสุดแล้ว แล้วถ้าคุณอธิบายให้พนักงานเห็นว่า เอาระบบมาใช้แล้วเนี่ยเฮ้ยมันดีขึ้นว่ะ แต่ก่อนเราไม่เคยดู report ได้เลย วันนี้บริษัทเรามันดู report ได้แล้วใช้เวลา 3 วันเองนะ เดือนนี้เราทำได้ ไปเลี้ยงหมูกระทะกัน โอเค เดือนหน้าจาก 3 วันลงมาเหลือวันเดียวแล้วเอ้ยวันนี้บริษัทเราดู report ได้แล้ว เริ่มโปร่งเริ่มเห็นวิธีการทำงานที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ทุกคนจะเห็นประโยชน์ครับว่าสิ่งที่เขาเหนื่อยเปลี่ยนแปลงไปจากแต่ก่อนเคยคีย์เอกสาร ง่ายๆ มาคีย์เอกสารออนไลน์ซึ่งจริงๆแล้วมันง่ายกว่า ใช้เวลาเร็วกว่าอีกแต่เขาไม่คุ้นเคยนั่นเอง มันได้ประโยชน์อะไร องค์กรได้ประโยชน์อะไร คุณสามารถจะเอาเนี่ยตั้งเป็นเป้าหมายได้ก็ได้ ถ้าบริษัทเราวางระบบได้ success ปีนี้มีโบนัสครึ่งเดือนอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป แต่มันดีกว่าการที่ไม่มีเป้าหมายอะไรเลยนะครับ เคล็ดลับของการตั้งเป้าหมายจะมาพร้อมกับการ celebrate การฉลองด้วย คนนะครับมนุษย์เหมือนกันทุกคนต้องการการยอมรับในความ success ความสำเร็จนะครับ ลูกน้องคุณก็เหมือนกัน ให้เขานิดๆหน่อยๆเขาก็ดีดีมากนะครับ ผมทำซอฟต์แวร์มาอะไรมาบ้าง เมื่อกี้คือการเปลี่ยนแปลงเนาะ ผมกำลังแนะนำว่า IT มันเปลี่ยนได้ ผมเปลี่ยนมาตั้งแต่บริษัทคนเดียวไปจนถึงบริษัทหลายร้อยคนนะครับ ซึ่งเห็นมาหมดว่าใคร success แล้วไม่ success เพราะอะไรเลยเอามาแชร์ สรุปเป็น 5 ข้อเมื่อกี้นะครับ ผมทำอะไรมาบ้าง ผมทำ Builk ครับแน่นอน Builk เปิดมาตั้งแต่ 2010 ในแต่เวอร์ชันแรกๆของ Builk ผมเคยทำซอฟต์แวร์ขายมาก่อนก่อนที่ทำ Builk ผมทำซอฟต์แวร์ขายเริ่มซอฟต์แวร์ที่ผมขายชื่อพจมานที่เล่าให้ฟังมีตั้งแต่ราคาสัก 500,000 ใหญ่กว่าพจมานชื่อพีล่าวันขายอยู่ประมาณสัก10 ล้านขายให้พวกบริษัทญี่ปุ่น นะครับปัญหาของผมก็คือ ทุกครั้งที่มีคนซื้อซอฟต์แวร์ผมไปผู้บริหารมักจะตั้งคำถามว่าซื้อซอฟต์แวร์มาแล้ว5 ล้าน 10 ล้าน แล้วมันได้ return อะไร มันวัดได้ไหม Return on Investment เนี่ย ROI Return on Investment คืออะไร ผมโชคร้ายมากครับผมขายซอฟต์แวร์ให้โอบายาชิในปี 2011 โอบายาชิซื้อซอฟต์แวร์ผมไป10 ล้านปีนั้นผลประกอบการแย่ลงเพราะว่าน้ำท่วม ผู้บริหารตั้งคำถามว่าซื้อเงินซื้อซอฟต์แวร์ไปแล้วปรากฏว่าทำไมบริษัทมันไม่ได้ดีขึ้นกำไรไม่ได้เพิ่มขึ้น การซื้อซอฟต์แวร์หรือเอาซอฟต์แวร์ไปใช้มันไม่ได้เป็นตัวการันตีว่ากำไรจะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้น return มันอาจจะวัดกันไม่ได้ตรงๆทุกคนรู้สึกครับว่ามีซอฟต์แวร์มีระบบมันดีกว่าไม่มีแน่แต่ตัวเลขมันไม่ออกแค่นั้นเอง ผมก็ตอบคำถามนั้นไม่ได้หลายๆบริษัทที่ซื้อซอฟต์แวร์ไปรู้สึกว่าดีแต่วัดเป็นตัวเงินไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมจะทำบิวแล้วผมทำฟรีไปเลยดีกว่า ที่ไม่ต้องมาวัดเป็นตัวเงินแล้ว ไม่ต้องเสียเงินในการใช้เสียเวลามานั่งเรียนวันนี้ก็มากพอแล้วหลังจากนี้กลับไปใช้ดูนะ ถ้ามันออกเอกสารได้เร็วขึ้นปิดงบได้เร็วขึ้น7 วัน ประหยัดเงินไปได้เท่าไหร่แล้วแต่พี่เลยแต่ว่าไม่ต้องลงทุนตัวหารมันแทบจะเป็นศูนย์เนี่ย return มันได้ประโยชน์อยู่แล้วเอกสารเร็วขึ้นหาข้อมูลง่ายขึ้น ลดราคาสินค้าได้แค่นี้ก็คุ้มแล้วเพราะฉะนั้นตัดสินใจไม่ยากครับสำหรับการที่จะเริ่มลองใช้บิวขอแค่ลอง มันฟิตมันเหมาะกับตัวเองหรือไม่เหมาะ คุณไปตัดสินใจเอาเองผมไม่ได้บังคับโอเค บิวทำซอฟต์แวร์มาช่วยเรื่องบริหารต้นทุนมาก่อนนะครับ Budgeting ตั้งงบประมาณจัดซื้อ แจ้งหนี้คุณรู้แผนงานคุณรู้ฝั่งจ่ายเงินคุณรู้ฝั่งรับเงินแน่นอนฝั่งรับฝั่งจ่ายลบแผนงานได้ผลประกอบการออกมาแล้ว บิวช่วยเรื่อง Marketing ไม่ได้ช่วยแค่คุณลดต้นทุนอย่างเดียวนะบิวช่วยหางานใหม่ๆให้คุณด้วยนะครับถ้าทำงานบนบิวมีคนมาถามบิวว่าจะหาใครที่ชลบุรีดีแน่นอนผมก็จะหยิบคนที่ผมรู้จักในบิวหยิบไปให้ไม่ใช่ผมนะระบบมันจะเป็นคนตัวเป็นตัวส่งไปให้ บิวช่วยให้หน้างานคุยกันง่ายขึ้นนะครับโดยแอปพลิเคชันที่บอกเมื่อกี้ บิวช่วยหาวัสดุก่อสร้างที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ในราคาที่เหมาะสมมาให้คุณได้นั่นคือดีลที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเรากำลังจะเอาสินค้าดีๆอย่างเชอร่ามาให้สมาชิกบิวที่เป็น Pro User ได้ง่ายขึ้นนะครับทั้งหมดเนี่ยฟรี โอเค ผม ซอฟต์แวร์ถ้าแบบใช้บิวแล้วแบบไม่พอใจอยากจะได้เยอะกว่านั้นก็มีซอฟต์แวร์ที่ขายนะครับขอขายของนิดนึงชื่อพจมานใครอยากจะซื้อก็ติดต่อเซลล์เราได้หน้าตาก็จะเป็นแอปพลิเคชันดูเหมือนโปรแกรมบัญชีมีใครเคยใช้ไหมครับใครรู้จักไหมพจมานเคยใช้ ใช้อยู่บริษัทอะไรครับ อะไรนะพิทักษ์กิจโอเคจำชื่อได้เคยเห็นใน sales report ถ้าคนเคยใช้พจมานจะรู้สึกว่ามันมีความซับซ้อนอยู่ใช่ไหมแล้วก็ถึงแม้มันจะไม่ทำงานบนอินเทอร์เน็ตแต่ว่าก็ทำงานได้นะครับแต่มัน ครบวงจรมากนะผมตั้งใจทำมันมากตอนนั้นแบบไฟแรงเด็กเด็กเด็กหนุ่ม ทุกอย่างที่เรียนมาในทฤษฎีบริหารงานก่อสร้างทฤษฎีบัญชียัดใส่นี่หมดเลย โคตรเจ๋งผมเชื่อว่านี่เป็น product ที่เจ๋งมากที่สุดสำหรับผมนะครับแต่ว่าพอแก่ขึ้นมามันเริ่มขี้เกียจเริ่มเข้าใจโลกมากขึ้นไอ้เยอะๆเนี่ยมันเริ่มยากยิ่งเยอะยิ่งยากผมก็เลยมาทำน้อยๆแทนนะครับกลายเป็น Builk ซึ่งพจมานก็ยัง เป็น product หลักตัวหนึ่งของพวกเราอยู่นะครับแล้วก็จะมีเวอร์ชันใหม่ๆต่อมาแล้วก็ตัวใหญ่สุดที่เราเริ่มทำมาเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วพร้อมๆกับ Builk เหมือนกันแต่เราไป เลื่อนไปขยับไปข้างบนแทนไปทำให้บริษัทญี่ปุ่นนะครับชื่อ Pillar One เป็นตัวที่บริหารต้นทุนได้แบบค่อนข้างจะ advance มาก มองไปอนาคตได้มอง forecast ได้ว่ากำไรเป็นเท่าไหร่แล้วกำไรวิ่งเป็นวันๆเลยครับเคยตั้งใจว่าจะมีกำไร 18% วันนี้เหลือกำไร 17.9% แล้วที่โตเกียวตกใจทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย ละเอียดมากก็ มีประสบการณ์ในการทำไอ้พวกอย่างนี้มาเยอะแล้วก็เลยวันนี้คืออยากจะแชร์แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรมีความชอบชี้แนะอะไรยินดีนะครับเพราะแต่ละคนก็มีเป็นเหมือนครูของทุกคนก็บริษัทเราก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับการ connect ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมก่อสร้างเข้ามาด้วยกันโดยใช้ IT เป็นพื้นฐานนะครับเราเชื่อว่าวงการเราถึงแม้จะดูล้าหลังแต่มันเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าอยากจะติดตามข่าวสารของ Builk เข้าไปใน Facebook ก็ได้นะครับ Facebook แล้วก็ search ว่า Builk แล้วก็จะมีข่าวพวกนี้ครับจัดกิจกรรมที่ไหนมีโปรโมชั่นอะไรจากใครบ้างนะครับจะมีมาให้ Twitter ก็ได้หรือว่า YouTube ก็ได้เข้าไป YouTube search ว่า Builk ก็มีคลิปสอนการใช้งาน Builk ทุกอย่าง ดูได้เองหมดเลย แต่ถ้าอยากจะแบบให้เราไปสอนก็ได้นะแต่ผมไม่อยากจะได้รายได้จากการสอนเท่าไหร่แต่ว่าผมไม่ประสบความสำเร็จนะถ้าผมยังต้องเดินสอนไปตามออฟฟิศอยู่ มีหลายหลายคนที่มาดูบิวเนี่ยแล้วก็ดูสอนการใช้งานออนไลน์แล้วก็ใช้งานเป็นเองแปลว่านั้นผมประสบความสำเร็จแล้วผมทำโปรแกรมที่ง่ายพอที่คนเรียนรู้กันได้เองได้ แต่ก็ อย่างที่บอกครับมันมีเอกสารแล้วก็เขียนบอกว่าถ้าอยากจะให้เราช่วยนะเรามีทีมงานส่งมาให้ดูได้เรามาช่วยทำเวิร์กช็อปให้เราอาจจะมีประสบการณ์มาแชร์เท่านั้นเองเพราะเราเคยวางระบบให้กับคนมาเยอะแยะสอนการใช้งานวางระบบให้ทำ flow ให้ว่าถ้าอยากจะใช้บิวบริษัทแบบคุณต้องทำอะไรบ้างนะครับก็ติดต่อมาที่ออฟฟิศได้เขาจะส่งทีมมาที่ออฟฟิศเรา เนี่ยครับช่วงเช้านี้ถือว่า intro แนะนำกันก่อนแล้วก็มีเคล็ดลับโผล่มาให้แล้วนะครับช่วงบ่ายจะเริ่มลงทะเบียนและเวิร์กช็อปกันแล้วจริงๆนะครับขอให้กินกาแฟมาเยอะจะได้ไม่ง่วงแล้วก็ลองดูว่าทำงานแล้วผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง report ที่ควรจะได้เอกสารอะไรที่เกี่ยวข้องและเคล็ดลับการทำ Builk ให้ success เป็นยังไงอยู่ช่วงบ่าย ช่วงเช้านี้ขอบคุณมากครับที่อยู่ในความสงบขอบคุณครับ มีทานอาหาร ครับผมที่ไหนครับ
ห้องอาหารด้านนอก
ห้องอาหารด้านนอกนะครับ
เจอที่ล็อบบี้ก่อน
เดี๋ยววางของไว้ในห้องได้ไหมฮะเราล็อกห้อง รักษาคอมพิวเตอร์ไว้ให้ทุกคนได้
เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีแจกพวกกระเป๋าเสื้อ
ช่วงบ่ายมีของที่ระลึกจากเชอร่ากับห้าห่วงด้วยนะครับ นอกจากได้ความรู้แล้วได้ของด้วย แล้วตอนนี้ใช้พจมานกันอยู่กี่คนครับ ใช้กันอยู่กี่คน แล้วนี่มาจากฝ่ายไหน จัดซื้อพวกคุณเลยอันนี้แปลว่าพร้อม แล้วก็คือตั้ง budget
ไปรับก่อนแล้วเดี๋ยวเวลาเหลือก็มากิน
ใช่ไหมพจมาน นี่เพิ่ง audit ครั้งแรกเหรอ ได้ฮะ ไม่ทำสต็อก ใช้ Builk สต็อกได้ แต่ว่าระบบหลักอยู่ที่พจมานแล้วใช้สต็อกไซต์บนบิวมีไอเดียที่ดีครับน่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวผมช่วยลองคิดดู เดี๋ยววันนี้ ใช่ใช่มันทำได้เพราะว่ามันหลักการเดียวกันคือเป็นระบบ cost center เหมือนกันใช่ไหมเราก็ทำสต็อกเป็น cost center แล้วมันง่ายที่ว่ามันเบิกจ่ายมันคีย์ออนไลน์ไม่กี่ตัว เดี๋ยวนี้เน็ต 3G ก็ได้จริงๆบิวมันทำมาใช้บนเพจได้ เป็น 3G เหรอ ไม่ช้าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ใช้ เป็น
ก็พอได้
มี internal server อยู่
อ๋อ คือผมก็ว่าคือซอฟต์แวร์เราก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆแต่บางทีอินเทอร์เน็ตพัฒนาเร็วกว่าเรา พอมันเร็วขึ้นเราก็ดีด้วย
อยู่ที่ไหน
เชิญไปทานข้าวเลยนะครับ
ครับ เราไม่ได้พูดเลย
อยู่ที่สิงคโปร์ครับผมเป็น cloud อ๋อผมลืมอธิบายเรื่องเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้อยู่เมืองไทย
เห็นมี แบบ โลโก้
Microsoft ใช่ใช่อยู่บน Azure ครับแล้วก็อยู่ที่ Southeast Asia ที่ East Asia ครับแล้วก็มี backup นี่เป็นไอเดีย บน cloud 100% อ๋อนี่บริษัทอะไร อ๋อใช้ Oracle เลย